สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะทาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูเซอร์ไพรส์และข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมถึง สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะ มาดูกันค่ะว่าสัปดาห์นี้จะมีอะไรที่เป็นเซอร์ไพรส์และข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างเออ มีให้เลือกสาม choice ด้วยกันนะคะ choice ที่หนึ่งชินโฮสุเกะนะคะ choice ที่สอง นะเป็นสาว ผมฟ้าเขียวนะคะ แล้วก็ choice ที่สามเป็นสีแบทแมนเนาะโอเคหลับตาตั้งจิตเป็นสมาธินะตั้งใจอธิษฐานขอให้ช่วยบอกทีว่าเซอร์ไพรส์และข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์ ยี่สิบเก้า มกราคมถึง สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้จะเป็นเรื่องอะไร หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตานะคะรู้สึกสดชื่นเนาะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายค่ะ สามลมหายใจนะ หรือจะมากกว่านั้นก็ได้นะคะ หายใจเข้าเคลื่อนมาที่หว่างคิ้วค่ะหายใจออกเพ่งกระแสจิตมา ออกมาจากหว่างคิ้วเนาะ เปิดดวงตาที่สามนะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุด ใครที่สับสนฟังคำทำนายมากกว่าหนึ่งกองนะใครเด็ดเดี่ยวกองเดียวได้เลยใครยังเลือกไม่ได้กด pause นะคะส่วนใครที่เลือกได้แล้วมาฟังคำทำนายกันเลยค่ะเริ่มต้นจากกองที่หนึ่งกันก่อนนะคะกองที่หนึ่ง นะคะอ่ะมาดูกันว่า เซอร์ไพรส์และข่าวดีอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์นี้นะ ยี่สิบเก้า มกราคมถึง สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใบที่หนึ่งมาค่ะอืม ใบที่สองมาค่ะอืม และใบที่สามมาค่ะโอเค ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะหากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ ยี่สิบเก้า มกราคมถึง สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สัปดาห์นี้ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะได้ฉลองอะ สัปดาห์นี้มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะมีชัยชนะเหนือศัตรูเหนือคู่แข่งเออมีโอกาสจะได้เฉลิมฉลองความสำเร็จมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์มีโอกาสว่าชีวิตจะโดดเด่นเป็นที่อิจฉา สัปดาห์นี้มีโอกาสได้เฉลิมฉลองความสำเร็จแน่นอนการงานคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะหรือได้รับโอกาสดีจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีโอกาสที่ถ้าเรียนอยู่ก็อาจจะสอบนะหรือว่าทำผลงานได้เป็นที่ยอมรับเป็นที่ประจักษ์ทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือครูบาอาจารย์มอบคะแนนเต็มๆหรือคะแนนเยอะๆให้กับคุณนะจะเป็นช่วงเวลาที่สัปดาห์นี้คุณมีออร่ามีราศีมีเสน่ห์มีความโดดเด่นมีความเด่นดังจนคนอาจจะรู้สึกหมั่นไส้และอิจฉาเลยทีเดียวเออ ในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกเลยนะคะว่ามีโอกาสเหลือเกินถ้ากับทำธุรกิจนะก็มีโอกาสเหลือเกินว่าค้าขายจะขายได้ดีนะเออขายก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าทำให้คู่แข่งนะอิจฉาหมั่นไส้นะมีโอกาสในลักษณะนี้นะธุรกิจของคุณจะเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะเออการเงินก็ดีตามไปด้วยมีโอกาสได้เฉลิมฉลองความสำเร็จมีความก้าวหน้าเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองหรือถ้าเกิดว่าหางานอยู่ก็อาจจะเป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณจะได้รับเลือกนะทำให้คู่แข่งอาจจะต้องเป๋ไปเลยนะหรืออิจฉาในความสามารถของคุณนะเช่นเดียวกันในเรื่องของความรักหากความรักของคุณมีศัตรูคู่แข่งต้องบอกเลยว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะเลือกคุณเออ สัปดาห์นี้ได้เฉลิมฉลองความสำเร็จอย่างแน่นอนมีโอกาสจะได้เฉลิมฉลองความสำเร็จในชีวิตนะเป็นสัปดาห์ที่จะมีเซอร์ไพรส์มีข่าวดีเป็นความสำเร็จได้เฉลิมฉลองความสำเร็จมีโอกาสนะที่ชีวิตจะเจริญเติบโตก้าวหน้าแล้วได้สิ่งดีๆได้รับสิ่งดีๆได้รับข่าวดีได้รับโอกาสดีๆในสัปดาห์นี้เออ ใครและคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ เอาล่ะเอาล่ะต่อมากองที่สองกันบ้างสาวน้อยคนนี้อ่ะมาดูกันค่ะว่าข่าวดีสิ่งดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะเซอร์ไพรส์อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์ ยี่สิบเก้า มกราคมถึง สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใบที่หนึ่งมาค่ะ โอ้โห ใบที่หนึ่งก็ความสำเร็จแล้วใบที่สองค่ะ ว้าวและใบที่สามค่ะ โอ้โห นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่า ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึง สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สัปดาห์นี้ต้องบอกเลยว่ามีความสำเร็จเออสัปดาห์นี้มีโอกาสหยิบจับทำอะไรประสบความสำเร็จเป็นสัปดาห์แห่งความดวงดีความโชคดีนะเป็นสัปดาห์แห่งดวงที่ดีดวงชะตาที่ดีของคุณ เป็นสัปดาห์ของคุณเลยเป็นสัปดาห์แห่งความโชคดีของคุณอ่ะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารุ่งโรจน์นะเป็นสัปดาห์ที่จะมีสติปัญญามีความรู้มีความสามารถศักยภาพสูงมีสัป มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเป็นไปได้เหลือเกินถ้าเกิดว่าคุณทำงานอยู่มีโอกาสว่าจะได้รับโอกาสสำคัญจากผู้หลักผู้ใหญ่มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่เออหรือถ้าเกิดว่าทำธุรกิจต้องบอกเลยธุรกิจของคุณจะเจริญเติบโตรุ่งเรืองก้าวหน้ารุ่งโรจน์มากๆนะค้าขายจะทำมาค้าขึ้นมีโอกาสที่จะการเงินดีนะการเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาอุ้ยการเงินจะดีมากมีโอกาสมีเงินไหลกองมีทองไหลมามีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมามีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมามีเงินไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสายนะถ้าเรียนอยู่เรียนจบสอบผ่านสอบได้หรือสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยว่าเรียนรู้เรื่องอ่ะเออแล้วมันเป็นวิชาหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความรู้ความสามารถใน เรื่องที่เรียนอย่างถ่องแท้เออส่วนในเรื่องของความรักต้องบอกเลยมีโอกาสเหลือเกินจะได้พบรักคนมีตำแหน่งเออหรือคนที่มีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิตหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติเป็นไปได้เช่นเดียวกันต้องบอกว่าสัปดาห์นี้นะเป็นสัปดาห์ที่จะมีเซอร์ไพรส์ดีๆคือจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณเป็นโอกาสดีๆโอกาสแห่งความสำเร็จชีวิตจะเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้รับสิ่งดีๆได้รับความสำเร็จหรือมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะได้รับข่าวดีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของหลักของฐานในเรื่องของความสำเร็จนะคะเออต้องบอกเลยเป็นสัปดาห์แห่งความสำเร็จอ่ะเออนะสัปดาห์นี้เซอร์ไพรส์และข่าวดีของคุณคือคุณจะประสบความสำเร็จตามที่หวังและตั้งใจเออใครรับคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะเอาล่ะเอาล่ะโอ้สัปดาห์แห่งความสำเร็จเลยทีเดียวนะหยิบจับทำอะไรก็สำเร็จรุร่วงไปได้ด้วยดีนะคะอ่ะมาถึงกองสุดท้ายกันแล้วนะมาดูซินะแบทแมนนะคะว่าสัปดาห์นี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณกันบ้างนะคะข่าวดีสิ่งดีๆเซอร์ไพรส์อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณอ่ะขอดูพลังงานหน่อยสิใบที่หนึ่งมาค่ะโอ้ใบที่สองมาค่ะว้าวใบที่สามมาค่ะว้าว Congratulations ยี่สิบเก้า มกราคมถึง สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ดูเหมือนกับว่าคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ความรักที่รอคอยจะสมหวังแล้วนะมีโอกาสว่าจะได้พบความรักที่ดีรักที่รอคอยความรักที่ละมุนหัวใจความรักที่อบอุ่นหัวใจจะเกิดขึ้นในดวงชะตาชีวิตของคุณในสัปดาห์นี้ โสดอยู่ได้เจอรักแท้ได้เจอรักที่ดีรักที่ทำให้หัวใจชุ่มชื่นแน่นอน ส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนต้องบอกเลยสิ้นสุดการรอคอยนะมีโอกาสชัดเจนกันในสัปดาห์นี้มีโอกาสว่าความสัมพันธ์จะพัฒนาไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะถึงถึงคิวของของคุณแล้วถึงเวลาของคุณแล้วที่ความรักของคุณจะได้เบ่งบานในใจเออส่วนถ้าเกิดงอนงอนกันอยู่มีคู่แต่งอนงอนกันอยู่ทะเลาะกันอยู่ต้องบอกเลยกลับมาคืนดีกันในสัปดาห์นี้นี่แหละนะเออมีโอกาสว่าจะได้ดูแลใจและกันกันและกันเนาะมีโอกาสได้สื่อสารปรับความเอ่อความเข้าใจกันปรับจูนกันทำให้ความสัมพันธ์กลับมาดีดีดังเดิมดีกว่าเดิมเออสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยเป็นสัปดาห์แห่งความรักอะสัปดาห์แห่งความรักแห่งความสดชื่นแจ่มใสสัปดาห์ที่หัวใจของคุณจะได้พองฟูและพองโตเออย้ำอีกทีนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เตรียมตัวรับเซอร์ไพรส์และข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักที่จะเกิดขึ้นกับคุณที่จะทำให้หัวใจของคุณสดชื่นแจ่มใสในสัปดาห์นี้อย่างแน่นอนเออใครแล้วครับนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูและก็เป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ส่งพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย